สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STKEV Official นะครับ ในวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้ารถ SUSU นะครับ เป็นรถ DECO รุ่น SUSU นะครับผม วันนี้นะครับผมได้ทำการเอา DECO SUSU นะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามีวิธีการทำงานอย่างไรบ้าง แล้วก็ตัวของสเปครถคันนี้นะครับมีสเปคอย่างไรบ้างนะครับผม ซึ่งผมได้การทำการนะครับใช้งานคร่าวๆนะครับกับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการทดสอบให้เห็นนะครับว่าความเร็วสูงสุดของรถคันนี้ แล้วก็ระยะทางที่ทำได้นะครับ ในแต่ละย่านของความเร็วนะครับที่ใช้งานนะครับ สามารถนะครับ ขับขี่ได้ความเร็วสูงสุด และระยะทางสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับในเรื่องราวของสเปคนะครับของตัวรถคันนี้นะครับผมว่าสเปค มีอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง DECO คันนี้นะครับมีกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 3,000 วัตต์นะครับ แล้วก็มีตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นแบบลิเธียมนะครับ มีความจุอยู่ที่ 50 แอมป์นะครับ ซึ่งทางบริษัทได้เคลมไว้ว่านะครับ ความจุของตัวรถ 50 แอมป์ตัวนี้นะครับ สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง 150 กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับผม แต่ได้เคลมไว้ที่ระยะความเร็วนะครับในความเร็วนะครับที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ต่อมานะครับตัวรถนะครับได้ประกอบนะครับในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีพวกอะไหล่ support ในไทยนะครับผม เจ้าตัว DECO คันนี้นะครับมีล้อหน้าอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ เป็นล้อหน้า 12 นิ้วหน้าหลังครับ ซึ่งล้อหน้าให้มาเป็นแบบรูปแบบของแม็กนะครับ แล้วก็ล้อหลังนะครับเป็นส่วนของมอเตอร์นะครับ ซึ่ง DECO คันนี้นะครับให้กำลังไฟของมอเตอร์ ของอยู่ที่ 3,000 วัตต์นะครับ เป็นแบบ hub motor นะครับผม ต่อมานะครับตัวของยางนะครับ เจ้า DECO ก็ให้ยางเป็นแบบ tubeless นะครับ หรือว่าแบบไม่มียางไหนนะครับ เป็นทั้งหน้าทั้งหลังเลย รวมไปถึงตัวเบรกนะครับ ก็ให้มาเป็นดิสเบรกนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ผมเป็นดิสเบรกแบบ1 pot นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตัวเบรกนะครับเป็นแบบปั๊มตู้ปลานะครับ ที่มีตัวปั๊มเป็นแบบใสนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของโช้คนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบโช้คแก๊สนะครับ ซึ่ง DECO ตัวนี้นะครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลเมตร200 กิโลนะครับ เป็นน้ำหนัก load เพราะว่าได้ให้เป็นแบบโช้คแก๊สนะครับ สามารถปรับค่า preload ได้นะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของความสูงของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ นั่งกลางเบาะให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดผมนั่งตรงกลางเบาะนะครับ ตรงปลายเท้านะครับ จะจิกลงกับพื้นนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นความสูงของผู้ชายนะครับ จะอยู่มา 170ถึง175 เนี่ย เท้าก็จะจิกลงพื้นพอดีนะครับ ส่วนเป็นถ้าเป็นคนที่ ไม่สูงมากนะครับ อาจจะต้องขยับลงมานะครับ ขยับลงมาด้านหน้าหน่อยครับ เพื่อให้ลงเต็มเท้าได้นะครับผม ตัวรถนะครับค่อนข้างที่จะมีความสูงนะครับ ส่วนตัวแฮนด์นะครับค่อนข้างที่จะต่ำกว่าตัวเบาะไปหน่อย เวลาขับขี่นะครับ จะเห็นขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะค่อนข้างที่จะเมื่อยนิดๆนะครับ ผมถ้าจะขี่ในระยะทางนานๆนะครับ แต่โดยรวมในการที่ผม test ทดสอบคร่าวๆนะครับ ก็สามารถ handling ได้ง่ายนะครับพลิกรถได้ง่ายครับ เพราะว่าตัวของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ตรงด้านล่างของตัวรถนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยพลิกรถได้ง่ายและเข้าโค้งได้ดีนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับ จะให้ดูเรื่องของ เบาะหลังนะครับ จะมีตัว rack ท้ายแบบนี้นะครับ เป็น rack สำหรับบรรทุกของนะครับ ซึ่งตัว rack ท้ายเนี่ยเราสามารถพับเก็บนะครับ หรือว่าพับลงแบบนี้ได้นะครับผม เหมาะสำหรับคนที่จะใช้บรรทุกสินค้านะครับ ครับผมต่อมานะครับ ก็จะให้ดูในส่วนของใต้เบาะรถนะครับ ถ้าจะทำการเปิดใต้เบาะนะครับ เราต้องบิด สวิตช์กุญแจนะครับ ไปทางซ้ายมือครับ แล้วก็จะได้ยินเสียงแก๊กแล้วก็สามารถเปิดเบาะขึ้นได้ครับ ในตัวเบาะนะครับ ช่องค่อนข้างที่จะไม่ค่อยลึกมากครับ แต่สามารถใส่ตัวของเครื่องชาร์จได้นะครับผม ส่วนในตัวเบาะก็จะมีU-box นะครับ ก็จะมีตัวของเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็สวิตช์ maintenance ของทางช่างนะครับ ส่วนเบาะหลังนะครับไม่สามารถถอดออกได้นะครับ แต่สามารถถอดแล้วก็บรรทุกของให้พื้นที่ด้านหลังบรรทุกนะครับ ได้เต็มพื้นที่เลยนะครับผม ต่อมานะครับเราจะให้ดูส่วนของชุดหน้านะครับแฮนด์หน้านะครับ ก็จะมีด้านซ้ายนะครับ เป็นประกับคันเร่ง แล้วก็สวิตช์เกียร์นะครับ รวมไปถึงไฟเดินหน้า ไฟหน้ารถนะครับ แล้วก็ไฟตอนปุ่มตอนที่จะทำการขับเคลื่อนรถนะครับผม ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ไฟสูงไฟต่ำรวมไปถึงไฟสวิตช์ แตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกดปุ่ม P ค้างไว้นะครับ พอกด P ค้างไว้แล้วเนี่ยหน้าจอจะขึ้นที่เป็นเลข P เป็นตัว P นะครับ ก็จะขึ้นเป็นเลข 00 นะครับ คือแบบนี้สามารถขับขี่ได้แล้วนะครับผม ตัวรีโมทกุญแจนะครับ ก็จะให้เป็นรีโมทที่จะ กดสตาร์ทได้นะครับ หรือตัวล็อกรถได้นะครับผม ตัวหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดเราปรับปุ่มของโหมดเกียร์ 1 เกียร์ 2 และเกียร์ 3 นะครับ ก็จะขึ้นติดที่หน้าจอด้วยนะครับ รวมไปถึงถ้าต้องการใช้โหมดสปอร์ตนะครับ โดยการปรับสีเขียว ประกับซ้ายค้างไว้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นโหมด 4 นะครับ คือโหมดสปอร์ต ตัวนี้จะใช้ได้ประมาณ 30 วินะครับ ไม่ถึง 1 นาทีนะครับผม และนี่ก็เป็นทั้งหมดของสเปคคร่าวๆนะครับในรุ่นของ DECO SUSU นะครับซึ่งผมจะทำคลิปนะครับการขับขี่นะครับว่าถ้าเกิดขับในความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งเป็นความเร็วที่เราใช้อยู่ในท้องถนนในเมืองนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับจะสามารถขับขี่ได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะทำการชาร์จนะครับว่ารถคันนี้นะครับจะสามารถชาร์จจากที่แบตหมดเลยนะครับ 0%จนเต็ม 100%นะครับ จะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับผม ฝากติดตามตอนที่เรามาขับขี่ทดสอบจริงด้วยนะครับผม เมื่อกี้เราได้บอกถึงเรื่องราวสเปคของตัวรถคร่าวๆนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็จะมีกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 3,000 วัตต์นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่เป็นแบบ 72 โวลต์ 50 แอมป์ฮาวนะครับ แล้วก็เครื่องชาร์จเป็นแบบ 15 แอมป์นะครับ ก็ผมได้ขับขี่ทดสอบนะครับ ออกจากจุดที่ตึกนะครับ อยู่ตรงนวนครนะครับ ซึ่งเราก็ได้กะระยะทางคร่าวๆว่าจะทดสอบอยู่ประมาณช่วง 100 กิโลนะครับ ซึ่งผมจะขับไปเรื่อยๆนะครับ ในระยะทาง 50-60 กิโลก่อนนะครับ ที่ได้ออกจากจุดเดินทางนะครับ ก็จะใช้ความเร็วคงที่นะครับ ที่ใช้ก็อยู่ช่วงประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ตอนที่เราเดินทางนะครับ ก็จะมีฝนตกลงมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็ตอนแรกจะเป็นฝนที่ไม่แรงมากนะครับ พอขับมาถึงช่วงของก่อนเข้าตัวเมืองอยุธยานะครับ ตัวฝนก็เริ่มตกหนักลงมา ก็ได้ทำการพักรถสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ออกเดินทางใหม่นะครับผม เมื่อกี้ก็เราได้ทดสอบเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ waterproof นะครับ คือการขับลุยฝนนะครับ ตัวรถก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ยางที่ให้มาก็เจอถนนที่เปียกนะครับ ก็ขับขี่ได้ปกติดีนะครับผม ตัวเรื่องของ คันเร่งนะครับ ที่ผมใช้ก็จะบิดอยู่ช่วง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะใช้เป็นเกียร์ 3 นะครับ แต่อาจจะบางช่วงก็ผมก็จะล็อกไปที่เกียร์ 2 แล้วก็บิดหมดคันเร่งเลยนะครับ ก็คือจะได้ความเร็วอยู่ประมาณสัก 65 ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราขับขี่นะครับในระยะทางไกลๆนะครับ ตัวเรื่องของเบรก regen brake นะครับ ก็ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นทางเรียบซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ในบางช่วงที่เจอรถเบรกนะครับ ก็ลองทดสอบเรื่องของ regen brake ก็ทำงานได้ดีนะครับ ก็สามารถหน่วงรถแล้วก็ปั่นไฟกลับได้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมได้มาจอดในจุดของพักรถช่วงหนึ่งนะครับ เป็น set point หนึ่งก็คือระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตรถึง 60 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นเกือบถึง ตัวเมืองอ่างเกือบถึงตัวอ่างทองนะครับ เป็นวัดหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ทำการพักรถสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลนะครับในการขับขี่ แล้วก็ได้ออกเดินทางกลับไปตัวเมืองของอยุธยานะครับผม เราก็ได้ขับขี่ใช้ความเร็วอยู่ประมาณเดิมนะครับ คือความเร็วช่วง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยากดูว่าถ้าเกิดเราขี่ระยะทางไกลๆนะครับ ด้วยความเร็ว 60-70 เนี่ย มันจะได้ระยะทางสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ตัวของ เมืองอยุธยานะครับ
ครับตอนนี้ผมก็แวะอยู่ที่ปั๊ม PT นะครับผม ก็แวะพักรถก่อนนะครับ ระยะทางตอนนี้อยู่ประมาณ60กว่ากิโล น่าจะไม่เห็น60กว่ากิโลนะครับ ที่ขับมา ก็แบตโทรศัพท์หมดนะครับ ตอนนี้ผมนัดกับทีมงานนะครับ ว่าจะ ไป จอดตรงจุด ข้าวต้มปากหมาครับ ในตัวเมืองอยุธยานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะ ไปถึงหรือเปล่า เพราะว่าแบตตอนนี้อยู่ประมาณสัก2 ขีดนะครับ แต่ผมเปลี่ยนมาใช้โหมดเกียร์ของตัวเกียร์1ตัวนี้นะครับ ความเร็วมันจะได้อยู่ประมาณ60กิโลเมตรนะครับ ไม่เกิน60กิโลเมตร ก็ จะค่อยๆคลานไปก่อนนะครับ กลัวจะไม่ถึง เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะไปถึงจุดที่เรานัดกับทีมงานไว้หรือเปล่านะครับ
ต่อมาผมก็ได้ออกจากจุดพักรถนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ขับได้ระยะทางประมาณ 60 กว่ากิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ช่วงระหว่าง 2 ขีดนะครับ ก็ผมเลยเลือกจะใช้ที่เป็นโหมดของเกียร์1นะครับ เพราะว่าจะได้ใช้ความเร็วต่ำลงก็จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้ขึ้นอีกนะครับ ซึ่งในโหมด1นะครับก็จะได้ความเร็วอยู่ช่วงประมาณ 55 ถึง 57 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่อันนี้ที่เราเทียบกันในความเร็วของหน้าจอที่รถนะครับ กับความเร็ว GPS ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ บวกลบไม่เกิน 3 นะครับผมแล้วก็ระยะทางก็ใกล้เคียงกันกับ GPS นะครับผม แล้วในตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงตัวเมืองของอยุธยาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้นัดกับน้องไว้ว่าจะขี่อีกสัก 30 กิโลถึง 40 กิโลนะครับ เพื่อจะดูว่า ขี่จนแบตหมดเนี่ยมันจะได้ระยะทางสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ก็ในความเร็วที่ใช้ในเมืองนะครับ ก็อาจจะไม่เร็วมากในช่วงของ 50 กิโลเมตรถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่เราใช้ขี่ในเมืองกันนะครับผม เราก็ได้ทำการเลือกเส้นทางนะครับ ที่จะขี่ในเมืองก็เป็นพวกวัดนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ก็คือขี่เลาะริมแม่น้ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขี่แวะวัดต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ ให้ แบตเตอรี่ให้มันหมดเลยนะครับ ว่าจะไปหยุดอยู่ในระยะทางเท่าไหร่นะครับผม ในช่วงนี้นะครับก็จะใช้ แบตเตอรี่นะครับ เริ่มจะกระพริบแล้วนะครับ ก็จะมาหยุดอยู่ใน จุดของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ครับสถานที่สุดท้ายนะครับผมที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผมก็มาจอดกันตรงนี้ครับ เพื่อรอรถ service น่าจะไปไม่รอดแล้ว <laughs> กับน้องสองคนนะครับ ก็สรุปนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับ มันกระพริบแล้วครับ ตัวหน้าจอ ก็ระยะทาง 87 กิโลนะครับ ซึ่งตัวหน้าจอของรถคันนี้กับ GPS ที่ผมจับเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ก็ถ้าเราตีคร่าวๆก็คือไม่เกิน 90 กิโลเมตรนะครับ ตอนที่ ตัวนี้มันกระพริบแล้วครับ ตัวไฟของหน้าปัดนะครับกระพริบแล้ว ก็โดยรวมนะครับ ความเร็วที่ผมใช้อยู่ประมาณ60นะครับ ความเร็วเฉลี่ยมัน60ก็ไม่เกิน 70 กิโลเมตรนะครับ โดยเฉพาะตอนที่แบตเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ย ผมปรับมาที่เกียร์1เป็นโหมดเกียร์1ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ความเร็วจะอยู่ประมาณ 60 คือบิดคันเร่งหมดเนี่ยมันจะอยู่ไม่เกิน 60 เลย ก็จะใช้วิธีการกด โหมด1ไว้แล้วก็บิดคันเร่งจนหมดนะครับ จะได้ไม่ต้องให้เมื่อยตอนเลี้ยงคันเร่งนะครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีนะครับ ในการขับขี่ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับ ระบบเบรกระบบโช้คช่วงล่างต่างๆนะครับ ให้การขับที่โอเคนะครับ แล้วก็ตัวของพักเท้าที่คุยกันว่ามันค่อนข้างที่จะต่ำไปหน่อยนะครับ กับตัวแฮนด์เนี่ย พอขับระยะทางไกลจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องราวของอัตราเร่ง แล้วก็เรื่องราวของระยะทางก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับทำได้ดีสำหรับรถล้อ 12 นิ้วนะครับ ในรถพิกัด ความใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับ NMAX ครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงการแบกน้ำหนักนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมขับคนเดียวนะครับ ถ้าลอง แบบบรรทุกของนะครับ ระยะทางอาจจะลดเหลืออยู่ที่ประมาณสัก 80 นะครับ ไม่เกิน 80 ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีนะครับว่ารถคันนี้นะครับ พอ นำมาใช้งานจริงนะครับสำหรับ DECO SUSU นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้รถ service มารับ แล้วก็กลับไปที่ออฟฟิศแล้วก็จะลองเสียบชาร์จดูนะครับ เราจะ test ชาร์จตั้งแต่ไฟที่ แบตเตอรี่หมดนะครับ จนถึงเต็มนะครับ จะดูว่า ระยะเวลาในการชาร์จจะอยู่ประมาณกี่ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวไปถึงตึกแล้วจะ test ชาร์จให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้รอรถต่อไป สู้ๆ รถก็สู้ๆ คนสู้ๆ
สู้ๆครับ
ก็หลังจากที่เราได้ทำการขับทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งได้ข้อสรุปว่าถ้าเราขับในช่วงความเร็วของ เกียร์3กับเกียร์2นะครับ แล้วก็เกียร์1นะครับ ซึ่งสลับกันไปด้วยความเร็วที่เฉลี่ยออกมาแล้วอยู่ช่วง 60 ถึง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่ไม่มีน้ำหนักโหลดเลยนะครับ ก็จะสามารถขับได้ระยะทางได้ประมาณสัก90 ถึง 95 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ก็คือจะเป็นรูปถังน้ำมันนะครับรูปที่เติมไฟฟ้านะครับกระพริบแล้วก็ตัวแบตเตอรี่กระพริบเรียบร้อยนะครับ จนตัดไปเลยนะครับผม ก็สำหรับตัว DECO คันนี้นะครับ ถ้าเกิดนำมาชาร์จนะครับ ก็จากแบตเตอรี่ 0% เลยครับที่กระพริบเมื่อกี้ แล้วก็มาชาร์จให้เต็มเลย ก็จะมีระยะเวลาในการชาร์จอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงนะครับ ที่เราได้ทำการทดสอบการชาร์จประจุจนเต็มเลยนะครับผม ก็สำหรับ DECO คันนี้นะครับ ก็ให้การขับขี่ที่โอเคเลยนะครับ แล้วก็อัตราเร่งรวมไปถึง การทรงตัวนะครับ แล้วก็ระบบเบรกระบบ regen brake นะครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ไป ใช้วิ่ง Grab หรือวิ่งส่งของนะครับ ก็เหมาะที่จะใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้งานในการส่งของได้เลยนะครับผม ก็สำหรับ DECO คันนี้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็ดูในตัวของโบชัวของร้านต่างๆนะครับ ก็จะมีราคาแจ้งอยู่นะครับ อันนี้เรามาทำการรีวิวให้ได้ชมกันนะครับผม ก็สำหรับ DECO คันนี้ก็ขอจบการ รีวิวนะครับ DECO SUSU นะครับ หรือ DECO SUSU นะครับ เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปเราจะเอารุ่นไหนมารีวิว มาทดสอบให้เห็นนะครับ ก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งสำหรับช่อง STK EV Official ได้เลยนะครับ หรือมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทักไปที่เพจ STKEV ไทยได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ